สวัสดีครับน้องๆครับวันนี้ก็มาพบกับพี่อีกครั้งหนึ่งครับใน map ของ Anime Ranger X ครับก็ เดี๋ยววันนี้ครับพอดีเห็นในคอมเมนต์ครับที่เวลาพี่ปล่อยคลิปออกไปครับเห็นน้องๆถามกันมาครับว่าพี่มีวิธีในการใส่โซนะครับ ในตัวละครนะครับใน นะครับซ็อกเก็ตของเราเนี่ยนะครับว่าจะใส่โซได้ยังไงครับในโซ1ตัวเนี่ยนะครับใน1ชุดของเราเนี่ยจะสามารถใส่โซได้ ทำไมพี่ถึงใส่โซได้เกิน1อันครับทำไมพี่ถึงใส่โซ ไฟได้5อันเลยครับนั่นโน่นนี่แล้วก็ทำไมพี่ใส่โซเงินได้5อันเลยครับก็เดี๋ยววันนี้ครับ จะมาบอกเทคนิคนะครับวิธีการใส่นะครับวิธีการใส่โซ ที่ สามารถนะครับสามารถใส่ได้แค่อันเดียวแต่เราสามารถมีเทคนิคในการใส่โซไปพร้อมๆกันที่เป็นลักษณะเดียวกันนะครับโซไฟนะครับสามารถใส่ได้5ตัวพร้อมกัน โซเงินที่เป็น Infinite Rich นะครับสามารถใส่ได้5อันโดยเราจะมีวิธีนะครับเราจะมีวิธี ในการนะครับในการใส่ยังไงนะครับก็ซึ่งโซแต่ละหลายอันเนี่ยจะมีคุณลักษณะแตกต่างกันไปครับอย่างโซไฟเนี่ยจะสามารถใส่ได้แค่1ตัวนะครับเนี่ยโซไฟตัวเนี้ยจะสามารถใส่ได้แค่1ตัวเท่านั้นครับ1ตัวต่อ1อันและต่อ1ทีมเท่านั้นด้วยนะครับไม่สามารถใส่เกินได้แต่มันจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับที่ให้เราสามารถใส่ได้ครบทั้ง5ตัวเลยนะครับแล้วก็ จำพวกที่เป็นโซ เงินตัวนี้ครับ Soul of Infinite Rich ตัวนี้ครับก็เหมือนกันครับ ถ้าโดยตามลักษณะแท้จริงแล้วมันจะใส่ได้แค่1อันครับต่อ1ทีมนะครับ แต่คราวนี้เราก็จะมีเทคนิคนะครับในการใส่ให้ได้หลายๆตัวครับใน1ทีมของเรานะครับก็จะมีวิธีการดังนี้ครับอ่ะน้องๆฟังไว้ให้ดีๆนะครับแล้วก็ไปทำตามกันนะครับเห็นน้องๆถามกันมาผมก็เลยอ่ะถ้างั้นมาแชร์กันแล้วกันนะครับเริ่มต้นเลยนะครับที่ผมเคยบอกน้องๆกันไปนะครับก็ น้องๆก็ พยายามนะครับ save ทีมอ่ะอย่างของพี่นะครับพี่จะมี3ตัวนี้ละอ่ะเดี๋ยวพี่จะหาทีมเข้ามาเพิ่มเติม นะครับเพิ่มเติมใน1ทีมของพี่นะครับ เดี๋ยวพี่จะเอาตัวอย่างแอนแล้วกัน นะครับแอน นี่ตัวนี้ เข้ามานะครับแล้วก็ เอาอย่างเบรุเข้ามาแล้วกันนะครับเบรุ เอาอย่างอีกิตเนี่ย ผมจะเอาอีกิตเข้ามาอีกหนึ่งตัวแล้วก็ เอาตัวละครนะครับผมจะเอาตัวละครที่มาสาธิตคือเป็นตัวละครที่ผมไม่ค่อยได้ใช้แล้วกันนะครับผมจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนโซ บ่อยครั้งนะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเอาตัวไหนดี ผมจะเอาเป็นอูตะตัวนี้แล้วกัน นะครับ อย่างนี้ครับวิธีการก็คือ ในทีมของเรานะครับน้องๆจะสังเกตได้ว่าในทีมของเราทั้งหมดเนี่ยนะครับ วิธีการก็คือหากน้องๆนะครับ ต้องการที่จะใส่ soul นะครับ น้องๆเข้ามาดูในสล็อตนะครับ เนี่ยเข้ามาทั้งหมดเลย ใส่ soul อย่าเพิ่งใส่ soul นะครับ soul ตัวไหนที่มันสามารถใส่แค่ได้อันเดียวเราอย่าเพิ่งไปใส่มันนะครับ อันนี้ผมจะสาธิตให้ดูเลยอย่างโอเมก้าเชลรอนเห็นปะผมเอา soul ออกนะครับ แล้วก็ตัวละครอย่างเอโตตัวเนี้ยเนี่ยผมเอา soul ออกนะครับ แล้วก็ตัวละครอย่าง โบลอสตัวเนี้ยผมเอา soul ออกนะครับ คราวนี้ในทีมของเราก็คือเราจะเอา soul ออกไปก่อนนะครับ คราวนี้เราจะทำวิธีนี้ยังไงก็คือ พอเราได้เซตตัวนี้แล้วครับ ดูนะครับเซตทีมอย่างนี้แล้วนะครับ น้องๆ ก็ save ทีมของน้องๆไว้ของพี่เดี๋ยวจะ save ไว้ตรงนี้ น้องๆอย่าลืมนะครับ น้องๆ save ทีมน้องๆไว้อย่างนี้ กด save เข้าไป มันก็จะเป็นทีมตัวที่น้องๆเรา save ไว้ถูกไหมครับ คราวนี้พอเรา save ทีมไว้นะครับ เราจำไว้นะครับว่าทีมของเรามีใครบ้าง หรือเราสามารถกลับมาเปิดดูได้ เทคนิคก็คือครับคราวนี้น้องๆดูนะครับ เราจะใช้วิธีการโดยการ ใส่ soul ให้ได้หลาย ๆ อันนะครับ ได้หลาย ๆ ตัว soul ไฟนะครับ ใส่ได้ทั้ง 5 ตัวเลย มีวิธีก็คือ เราก็พอเราได้ทีมเสร็จแล้ว เรากดทีมของเราออกครับ นี่ เรากดทีมของเราออกอย่างนี้นะครับ เราจะจำได้ว่าทีมของเรามีก็คือทีมเซตนี้ถูกไหมฮะนี่เรา save ไว้ตรงไหนมันก็อยู่ที่นั้น เรามาเริ่มที่ตัวแรกก่อนเลยครับ เราก็จะใส่ตัวแรกที่เป็นโบลอสสมมุติเราจะใส่ soul ไฟทั้ง 5 ตัว นะครับ ตัวโบลอสตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาเป็น soul ตัวอื่นแล้วกันนะครับ เพราะว่า มันมีหลาย soul ผมจะใส่เป็นอากูนี่นะครับโบลอสเป็นอากูนี่ ผมใส่อากูนี่เข้าไป นะครับเห็นปะทีมผมยังไม่เลือกนะ คราวนี้ในทีมของผมมันมีใครบ้างเราก็มาดู อ๋อมันมีเอโตะใช่ไหมครับผมก็ มาดูที่เอโตะคราวนี้เราจะมาเริ่มใส่ soul ซ้ำกันละ อย่างคราวนี้ผมจะใส่ soul ไฟครับ นี่ผมจะใส่ soul ไฟ soul ไฟผมมีตัวไหนบ้างเดี๋ยวผมใส่ตัวที่มันเคยใส่เอาออกจากตัวที่เคยใส่ไปก่อนผมก็มาเลือกตรงนี้ปุ๊บนะครับเอโตะ soul ไฟนะครับ ผมมีใครอีกบ้างเนาะผมก็จะมาดูว่าทีมผมมีใครบ้าง ผมมีโอเมก้าเชลรอน ผมก็จะพิมพ์หาตัวโอเมก้าน้องๆต้องจำทีมของตัวเองไว้ให้ดีๆ โอเมก้าใช่ไหมครับผมก็จะมาใส่ soul ไฟน้องๆเห็นไหมครับผมก็จะใส่ soul ไฟตัวนี้ นะครับเนี่ยผมใส่ soul ไฟเสร็จแล้ว คราวนี้ผมก็จะใส่ตัวอูตะนะครับผมก็จะไป search หาอูตะเมื่อกี้ผมไปอูตะตัวนี้ใช่ไหมครับ ผมก็จะมาใส่ soul ไฟอันที่3น้องๆเห็นนะครับอูตะเสร็จแล้วผมก็จะมาดูทีมผมอีกครั้งหนึ่งผมมีตัวไหนอีกผมมีตัวอย่าง อิกิตนะครับก็คือตัว Shadow ตัวนี้ Shadow Knight นะครับ นี่ ผมก็จะมานะครับ ใส่โซไฟอีกหนึ่งตัวเข้าไปนะครับ จะยังเห็นว่าผมยังไม่ได้เซตทีมไว้นะครับ ก็คือผมเอาตัวละครออกทั้งหมดเลย อ่ะคราวนี้ ก็จะเหลือตัวละครอีกหนึ่งตัวก็คือตัวอย่าง King Ant นะครับ ก็คือเบรุผมก็จะมาใส่โซไฟอันสุดท้ายครับน้องๆ พอคราวนี้ผมใส่โซไฟครบทั้ง 5 อันแล้วนะครับ วิธีคือยังไง วิธีก็คือผมก็จะกดตัวทีมขึ้นมา น้องๆเข้าที่ unit มันจะมีคำว่าทีมตรงนี้ครับ กดทีมนะครับ แล้วเราก็มาเลือกทีมที่เราเซฟไว้ กดคำว่า equip นะครับ ปึ้ง เข้ามา กดอย่างนี้เข้ามาครับ แล้วคราวนี้ทีมของเราก็จะเป็นกลายทีมที่ใส่โซไฟได้พร้อมกัน 5 เลยครับ 5 อันเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมอังกฤษใส่โซไฟนะ น้องๆดูนะเบรุนี่ใส่โซไฟครับ ตัวอีกิตนะครับ ใส่โซไฟเห็นปะแล้วก็ตัวละครอย่างอูตะใส่โซไฟครับ ตัวละครอย่างโอเมก้าเชรอนใส่โซไฟเห็นไหมครับ ตัวละครอย่างเอโตะครับ ใส่โซไฟเห็นไหมครับ เป็นอันว่าใส่โซไฟครบแล้วนะครับ ใส่โซไฟครบแล้วทั้ง 5 อันนะครับ เทคนิคคืออย่างนี้เลยครับ แล้วคราวนี้ถ้าน้องๆจะใส่โซนะครับ ใส่โซนะครับ ย้ำนะครับ ถ้าจะใส่โซที่เป็นโซเงิน 5 อัน หรือโซอะไรก็ตามครับ ที่มันสามารถใส่ได้แค่อันเดียว แต่เราจะใส่ให้มันได้ 5 อัน ก็คือใช้วิธีนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับน้องๆทีมเดี๋ยวผมจะให้มาดูทีมผมนะครับอย่างที่ผมใช้เล่นประจำก็คือทีมนี้ ที่ผมใช้ลงอีเวนต์นะครับ น้องๆจะเห็นว่า พี่ครับทำไมพี่ใส่โซเงินได้พร้อมกันหลายๆตัวเห็นไหมฮะเนี่ยโซเงินเห็นไหมนี่เลย ผมก็จะใส่โซเงิน นี่เห็นไหมครับน้องๆ นี่คือเทคนิคที่ผมใช้ครับ น้องๆไปทำกันได้ครับถ้าน้องๆนะครับ ถ้าน้องๆจะเปลี่ยนเป็นโซอื่นนะครับ น้องๆก็แค่กดเอาโซออก แล้วก็กด equip team ออกก่อนนะครับเนี่ย unequip team ออกก่อนนะครับ กดตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็น้องๆก็มาใส่โซข้างนอก แล้วก็ค่อยกดเลือกใช้ทีมที่เราใช้ก็ประมาณนี้ครับ เทคนิคในการใส่โซนะครับ ที่เป็นจำเพาะนะครับ ที่สามารถใช้ได้แค่ 1 อันใน 1 ทีม แต่สามารถทำบั๊กแล้วใส่ได้ทั้งหมด 5 อันได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็อันนี้ก็มาแชร์เทคนิคดีๆให้น้องๆแล้วกันนะครับ ก็ยังไงก็ฝากน้องๆทุกคนกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ไปกันแล้ว บ๊ายบาย